และนี่คือสูตรสาหร่ายที่จัดทำเพื่อคนผิวแห้งกร้านหน้าเป็นฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็มีริ้วรอยเยอะนะคะทุกคน อันดับแรกก็เกลือ ตามต่อมาลิ้นทะเล แล้วก็ดินสอพอง ธนาคา คนทั้ง 4 อย่างนี้ผสมให้เข้ากันก่อนจนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ตามด้วยว่านนางคำ ตามต่อมาเปลือกมังคุด กาแฟอาราบิก้า และที่ขาดไม่ได้ก็คือผงสาหร่ายทะเลนั่นเองจ้า แล้วก็คนให้สมุนไพรเข้ากันอีกหนึ่งรอบค่ะทุกคน บอกเลยว่าสูตรนี้คือเข้มข้นจัดมาก ตามด้วยการขจัดสิ่งสกปรก แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มและชุ่มชื้น ด้วยการใช้น้องมะขามเปียกแบบนี้ น้ำมะขามเปียกคั้นเอาแต่เนื้อเลยนะ แล้วก็จะเป็นน้ำผึ้งเดือน 5 ค่ะทุกคน ส่วนผสมก็อาจจะดูวุ่นวายนิดนึงนะ แต่ว่าสูตรนี้ทำแล้วผสมเก็บในตู้เย็นได้ 3 เดือน ตามด้วยวิตามินน้ำนม ชุ่มชื้นขั้นสุดก็ต้องเชียร์บัตเตอร์ แล้วก็มีความหอมละมุนละไมมากๆค่ะทุกคน วิตามินอีจากธรรมชาติ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เพียงแค่นี้ เราก็จะได้สูตรพอกหน้า สูตรสาหร่ายแล้วจ้า บอกเลยว่าสูตรนี้โคตรจะเข้มข้นเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นฝ้า หน้าแห้ง ผิวติดสารมา ริ้วรอยเยอะขาดการบำรุง แล้วเราก็เก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ แช่ในตู้เย็นได้ 3 เดือนวิธีใช้ เพียงแค่ตักน้องออกจากกระปุก 1 ช้อนชาจ้ะทุกคน แล้วหลังจากนั้นก็ล้างหน้าทำความสะอาดแล้วทำการเปิดรูขุมขนด้วยการใช้สำลีชุบกับน้ำอุ่น นำมาเช็ดเบาๆบนหน้าของเราก่อนทำการพอก อาจจะทำทุกครั้งหรือวันเว้นวันก็ได้สำหรับการเปิดผิวเปิดรูขุมขนด้วยการใช้น้ำอุ่นแบบเจ๊ไก่แบบนี้นะคะทุกคน บอกเลยว่าการเปิดรูขุมขนทำให้เราพอกหน้าลงไปแล้ว สารอาหารพวกวิตามินต่างๆ มันซึมลงไปในรูขุมขนของเราได้ดี แถมยังเป็นการทำความสะอาดรูขุมขนได้อีกด้วย สูตรนี้นะบอกเลยว่าใช้ครั้งแรกจะรู้สึกเนียนนุ่มแล้วกลิ่นน้องหอมละมุนละไมมากๆ ใครที่เป็นสายสมุนไพรหรือสายเป็นฝ้าหน้าติดสารผิวบาง หน้าแห้งมากแบบแทบจะตะโกนได้เลย หรือว่ามีริ้วรอย หรือหน้าไม่ชุ่มชื้น หน้าขาดน้ำ คือใช้ได้หมดนะ สูตรนี้จัดทำมาโดยเฉพาะให้คนที่ผิวแห้ง บอกแล้วว่าสำหรับคนที่ผิวแห้งเท่านั้น คนที่มีสิว เจ๊ไก่ไม่แนะนำสูตรนี้นะจ๊ะทุกคน เพราะว่ามันยิ่งจะทำให้สิวของเราขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ถ้ามีแค่รอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวสามารถใช้สูตรนี้ได้ เพราะว่าสูตรนี้มันจะลดเลือนรอยดำรอยแดงริ้วรอยต่างๆ ฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวหน้าเราขาวกระจ่างใส นิ่ม เนียน บอกแล้วว่าใช้ครั้งแรกคุณจะหลงรัก พอกทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที แล้วก็ทำการใช้น้ำอุ่นล้างออกแบบนี้ หรือว่าใช้น้ำเย็นก็ได้จ้ะทุกคน ไม่ติดนะสำหรับเรื่องน้ำ ล้างออกให้พวกกาแฟนี่ออก มันจะมีคราบเหลืองๆของความเป็นผงว่านนางคำแล้วก็ขมิ้นชันนะ เจ๊ไก่บอกเลยว่ามันไม่ได้ยาก หลังจากที่เราล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดแบบนี้เรียบร้อย ให้ใช้โฟมล้างหน้าหรือว่าสบู่ล้างอีกรอบหนึ่ง น้องก็จะหลุดไปเองจ้ะทุกคน แล้วสูตรนี้นะ ใครที่เป็นฝ้าหน้าแห้ง บอกแล้วว่าใช้แล้วจะติดใจมากๆ แถมสูตรนี้ยังสามารถพอกได้ทุกวันจ้ะทุกคน แต่การพอกหน้าของเจ๊ไก่ส่วนมากเจ๊ไก่จะพอกตอนเย็นก่อนอาบน้ำ เพราะว่าอะไร เพราะเราอาบน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะ หลังจากนั้นมันจะเป็นเวลาพักผ่อน คือเราไม่ได้ทำอะไร แดดก็บ่ต้องตาก แค่มีแสง UV จากแสงโทรศัพท์แค่เล็กน้อย แค่นี้หน้าเราก็ได้ผิวที่สดใสขาวจั๊วะแล้วเนียนนิ่มมากๆค่ะทุกคน ลองเอาไปทำดูนะคะ